ออกไปใช้บ่ได้เลยตรงนี้มันอ้อมคางอ้อมเอวเลยครับที่ให้วัคซีนแหละครับ แต่ว่าต้องพนักงานอายุสี่สิบ สวัสดีครับผมพบกับหนุ่มบันดุงอีกแล้วครับบ่าวบันดุงกับช่องอีสานพัดถิ่นนะครับเด้อหากินไกลบ้านฝากเลยครับ คลิปนี้เฮากับบ่ได้มีหยังหลายนะครับผมคือว่าช่วงนี้
สถานการณ์โควิดเนาะ
สถานการณ์ย่ำแย่มากครับ
อืม
คือ ออกไปใช้บ่ได้เลยต้องขอโทษขออภัยแฟนๆเลยนะครับเด้อแฟนช่อง
อืมตอนแรกว่าว่าสิพาเที่ยวเทเทลอาวีฟเนาะ
แม่นครับก็เลยบ่บ่ได้ไปแล้วแหละก็ได้เฮ็ดงานอย่างเดียวบ่มีวันหยุด
ตอนนี้เป็นจั่งใดมัน มันใกล้มาแล้วบ่เรา
ตอนนี้มันอ้อมคางอ้อมเอวเลยครับตอนนี้
อืม
อ้อมไปบัดเลยไปใช้ก็ต้องระวัง
เราเราตรวจไปรอบหนึ่งอะเนาะ
ตรวจครับเพิ่งตรวจไปวันวันวันพุธนี่ครับ
อืม
วันพุธนี่แต่ผ่านแล้ว แต่ต้องมีการอัปเดตอีกรอบนึงคือตรวจอีกวันอาทิตย์ถ้าวันอาทิตย์ผ่านก็แสดงว่าโอเคครับ
อืม ครับ แล้วแล้ว
แต่ว่าได้ยินข่าวมาว่าเจ้านายนี่สิให้วัคซีนแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าต้องพนักงานอายุสี่สิบขึ้นไป
มันสิมันสิจ่ายเป็นตตามลำดับอายุเนาะ
คน แม่นครับเป็นตามลำดับตอนนี้ทางทางอิสราเอลนี่ก็ จ่ายจ่ายได้คนคนสูงอายุได้แล้วครับ แล้วก็ไว้ไว้กลางคน
อืม
แต่ตอนนี้ก็อยู่จังซี่แหล้วครับนี่เฮ็ดงานซุมื้อบ่มีวันหยุดครับ
อืม
ยากอยู่ยาก ก็นี่แหละครับเบิ่งบรรยากาศร้านนี่แหละครับ ก็ถ่ายให้เบิ่ง ก็คิดฮอดอยู่ครับคิดฮอดแฟนๆอยู่เด้อ
เดี๋ยวคันโควิดเซาก็สิ
เออชื่อโควิดเศร้าเดี๋ยวก็สิพาไปทั่วคือเก่าแล้วครับ
พาไปทัวร์เทลอาวีฟเนาะ
ครับอันนี้คิดฮอดกัน
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งคลิปเก่าๆไปก่อน
ครับผมช่วยสนับสนุนกันได้เด้อครับเด้อช่องอีสานพัดถิ่นหากินไกลบ้านครับ
อืม
ผมก็บ่ได้มีหยังหลายดอกเพราะว่ามื้อนี้ก็คิดฮอดแฟนๆก็เลย ว่าสิอัปเดตคลิปให้เบิ่งจักหน่อย
อืม
อันนี้ละบรรยากาศเฮานี่แหละแต่ช่วงนี้ก็คิดหนักกังวลนะครับกังวลช่วงนี้กังวลหลาย เพราะว่าไปไสต้องเดินทางนะครับ
อืม ฉิวเฉียดแล้วเนาะ
แม่นครับฉิวเฉียดมันใกล้แล้วครับ
ครับ จ้อจ้อเข้ามาแรงแล้ว
ติดมือละหมื่นนะครับอยู่นี่มือละหมื่นคนมีแปด แปดล้านคนแค่ร้อยมือครับเบิดประเทศครับ
ครับ พวกเราก็ ตอน
ป้องกันเอาสวดมนต์เอาครับผม
ตอน ตอนนี้นี่เป็นหวัดเป็นไข้นี่ก็ร้อนแล้ว
ร้อนครับเพราะว่าถ้าร้อนครับ
อืม
เหลืองมาเลยครับลวงพร้อมซุมื้อนี้
อา
เป็นบ้าแล้ว ได้ยินเสียงอันไอนี่แล่นหนีครับซุมื้อนี้แต่ก่อนได้ยินเสียงอะไรให้แล่นหายาให้กันครับ
อืม อา อา
ครับอันนี้อีกอันนึงแต่ก่อนนี่ใส่หน้ากากหากันบ่ได้เด้ครับ
อืม
เพราะว่าพบบ่ได้นะแต่ซุมื้อนี่ใส่หากันใส่หน้ากากใส่กันนี่เขาว่าโอ้ดีมากเลยกูด
ครับ คันเจ้าบ่ใส่ข้อยบ่ไปใกล้เจ้าเดะนี่
แม่นครับแต่ว่าตะกี้นอนอยู่บ้านเขาว่าขี้คร้านครับซุมื้อนี่นอนอยู่บ้านครับว่าซอยซาดครับผม
อืม เออ
ผมละเงือดในซุมื้อนี่คนเฮานี่ บ้าใช่ไหมเลย
โอ้มื้อละหมื่นมื้อละหมื่นเนาะติด
โอ้อย่าว่าถูกเลย
อ่า แล้วก็ ก็เข้าตรวจรอบที่สอง
แม่นครับรอรอวันอาทิตย์ครับเอาใจซอยในเด้อครับเด้อ
ตรวจแล้วก็ อ่า แล้วสิได้รับวัคซีนบัดนี้
แม่นครับตรวจ
วัคซีนนี่รับรับรับสองเทื่อ
สองเทื่อครับ
ครับ
ได้รับวัคซีนแล้วก็ดีใจนะคนไทยอยู่นี่อยู่ครับ
อ่าแต่ว่าทางบ้านเราน่ะ
แต่แล้วแต่เจ้านายเด้อ
ฮะ
แต่แต่เจ้านายแต่ละร้านไงครับแต่ร้านเฮาดีแน่นะเขาสิมีวัคซีนให้เฮา
อ่าอ่า ครับ
แต่ก็
แต่ว่ารักษาตัวช่วงนี้ให้รอดก่อนเนาะ
แม่นครับถ้าบ่เป็นนี่ก็ได้เงินพร้อมละ
ครับ
ได้เฮ็ดงานได้เงินได้เลี้ยงครอบครัวนำแต่ก็จังไดก็ขอขอฝากฝากไปในเด้อครับเด้อเดี๋ยวมีหยังเดี๋ยวสิอัปเดตเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ก็
ครับผม
รักษาตัวอยู่
ครับผม
ขอคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเราแหละครับผมคนพุทธศาสนาพุทธเฮาเนาะ
อ่า ครับแล้วก็โควิดแล้วพ้อกัน
ครับโควิดแล้วพอกันไหมครับผมเดี๋ยวสิพาทั่ว แบบอลังการเลยบัดนี้มีครบทุกอย่างนะครับตอนนี้อุปกรณ์ยังเฮาครบแล้ว
อ่า อ่า อ่า
เก็บเงินเรียบร้อยแล้วสิพาไปเที่ยวแล้วบัดนี้
อ่า
โอเคครับมื้อนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเด้อขอฝากติดตามช่องอีสานพัดถิ่นหากินไกลบ้านแล้วก็ช่องแฮ็กบ้านดุง chanel ครับผมขอบคุณคร
อ่า ครัับ
บ